มีดราม่าก่อนการแข่งขันโอลิมปิกซะแล้วค่ะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงโอ้โหต้องบอกว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเห็นบ้างแล้วนะคะสำหรับดราม่าเรื่องที่เกิดขึ้นในการฝึกซ้อมของแต่ละทีมนะคะคือโดยปกติแล้วอ่ะเจ้าภาพนะคะจะต้องจัดตารางเวลาการฝึกซ้อมให้แต่ละทีมแบบเป๊ะๆเลยนะคือต้องจัดตารางการฝึกซ้อมของแบบทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยเป๊ะๆเลยว่าทีมนี้ซ้อมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงทีมนี้ซ้อมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะและโดยปกติแล้วอ่ะก็จะได้ฝึกซ้อมประเทศละหนึ่งสนามมันก็เหมือนเป็นเรื่องปกติแล้วใช่ปะก็คือญี่ปุ่นก็ซ้อมสนามหนึ่งบราซิลสนามหนึ่งเซอร์เบียสนามหนึ่งอิตาลีสนามหนึ่งหรือสนามการฝึกซ้อมอาจจะมีแค่นิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าก็ใช้เป็นช่วงเวลาในการหมุนเวียนของแต่ละประเทศมาฝึกซ้อมแบบนี้ดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะมันคือเป็นเรื่องที่ทีมชาติบราซิลเนี่ยเราจะเห็นภาพกันนะคะเพราะว่ามีการเผยแพร่ออกมาสู่สาธารณะนะคะเป็นช่วงที่โค้ชโรเบโตเนี่ยของทางฝั่งบราซิลเนี่ยโค้ชที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนั่นแหละค่ะไปพูดกับสตาฟโค้ชของญี่ปุ่น ในเรื่อง สนามซ้อม คือญี่ปุ่นน่ะ ใช้สนามซ้อมอ่ะสองสนาม สนามแรกสนามซ้อมของตัวหลักค่ะ สนามที่สองสนามซ้อมของตัวสำรอง โดยญี่ปุ่นเนี่ยพูดว่า เฮ้ยคือทางทีมเนี่ยได้ขอทางฝั่งฝรั่งเศสแล้วนะเราขอจัดการเรื่องสนามซ้อมหมดแล้วนะคะว่าเราขอใช้สองสนามแต่ โรเบโตค่ะของบราซิลเนี่ยก็เหมือนสวนกลับไปเลยนะคะว่าเฮ้ยคือมันไม่ดีนะคุณทำแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะคุณจะมาใช้สองสนามได้อย่างไรคือทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะประเด็นคือเวลาของบราซิลอ่ะเป็นช่วงที่บราซิลอ่ะจะต้องเข้ามาฝึกซ้อมแล้วในสนามนั้นแต่ญี่ปุ่นอ่ะอาจจะเห็นช่วงว่าเฮ้ยสนามอ่ะแบบขอใช้สองสนามได้ไหมฝรั่งเศสอนุญาตนะคะทีมจัดการแข่งขันอนุญาตให้ญี่ปุ่นอ่ะใช้สองสนามในการฝึกซ้อมแต่มันเป็นช่วงที่บราซิลอาจจะมาต้องต่อสนามนั้นพอดีสนามแบบสักสนามหนึ่งของญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นใช้ไปสองสนามอ่ะบราซิลจะต้องมาขอสนามนั้นพอดีค่ะทุกคนมันเลย แบบคาบเกี่ยวกันไปหมดแล้วบราซิลก็ฉุนเฉียวไปหมดเลยนะคะว่าเออเหมือนคุณแบบไม่มีมารยาทเลยนะในการที่คุณจะมาใช้สนามฝึกซ้อมสองสนามเนี่ยเพราะแต่ละประเทศเขาก็ใช้สนามเดียวมาโดยตลอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือฝรั่งเศสอนุญาตแล้วนะคะอันนี้คือเรื่องที่ญี่ปุ่นตอบกลับมาว่าเฮ้ยทีมจัดการแข่งขันที่ฝรั่งเศสอนุญาตนะเขาอนุญาตทางทีมญี่ปุ่นแล้วนะ แต่โรเบโตก็ยังบอกว่าแต่มันก็ไม่ควรนะมันไม่เหมาะนะมันไม่เหมาะสมนะที่จะทำแบบนี้ เฮ้อนี่ก็เป็นดราม่านะคะยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองทีมนี้อยู่กลุ่มเดียวกันนะจ๊ะอยู่กลุ่ม B นะคะอยู่สาย B สาย B มีใครบราซิลญี่ปุ่นเคนยาโปแลนด์อยู่กลุ่มเดียวกันไปอีกต้องแข่งด้วยกันไปอีกโอ้โห ไม่รู้ว่าตอนแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะคะไม่รู้บราซิลจะแค้นเรื่องนี้กับญี่ปุ่นหรือไม่ที่สำคัญญี่ปุ่น มีการกระชับมิตรเรียกได้ว่ากระชับมิตรกับเซอร์เบียไปแล้วญี่ปุ่นทุบนะ ทุบเซอร์เบียนะจ๊ะ ญี่ปุ่นเอาชนะเซอร์เบียนะไม่รู้เซอร์เบียอ่อนข้อไว้เก็บแรงไว้แข่ง ในสนามจริงเวลาจริงการแข่งขันจริงหรือเปล่าแต่ญี่ปุ่นก็คือจะสนามซ้อมสนามจริงฉันก็ฉันก็ทุบจริงจังหมดเพราะฉันแบบเออฉันสุดยอดอ่ะฉันมั่นใจในตัวเองแล้วแอดก็มองว่าญี่ปุ่นก็ก็เจ๋งแบบนั้นจริงๆค่ะทุกคนก็โคกะพูดไว้ชัดเจนนะคะในแพลตฟอร์มส่วนตัวว่าเออหลังจากโอลิมปิกเขาก็จะอำลาทีมชาติดังนั้นโอลิมปิกที่ถึงนี้เขาจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ใช้ความเป็นวอลเลย์บอลทั้งหมดในชีวิตที่เขามีใส่ไม่ยั้งในโอลิมปิกครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นไม่ไม่รู้ม้ามืดหรือเปล่าม้ามืดได้เลยแหละสำหรับทีมญี่ปุ่นนะคะแอดพูดเลยมาบวกกับโอ้โหเจอบราซิลมาฉุนเฉียวใส่ก่อนการแข่งขันอีกนะคะมาขอพูดหน่อยค่ะว่ากลุ่ม A ของโอลิมปิกเนี่ยมีใครกลุ่ม B มีใครกลุ่ม C มีใครกลุ่ม A นะคะมีจีนฝรั่งเศสเซอร์เบียและสหรัฐกลุ่ม B มีบราซิลญี่ปุ่นเคนยาและโปแลนด์กลุ่ม C มีโดมินิกันอิตาลีเนเธอร์แลนด์และตุรกีค่ะทั้ง สามกลุ่มเนี้ยแข่งแบบพบกันหมดนะคะเอาเข้ารอบต่อไปแปดทีมเท่านั้นนะคะแล้วก็แข่งไปเรื่อยๆนั่นแหละจนถึงชนะเลิศชิงชนะเลิศนะคะการแข่งขันค่อนข้างชัดเจนแล้วตารางการแข่งขันค่อนข้างชัดเจนแล้วแอด แอดรู้สึกว่า ช่องทางการถ่ายทอดสดอะที่เราสามารถแบบเป๊ะๆได้เลยนะคือช่องทางแพลตฟอร์มทางออนไลน์ค่ะไม่ว่าจะเป็น เอ เอส Play หรือว่า True ไอ ดี โดยเฉพาะนะ True ไอ ดี ค่ะ True ไอ ดี ถ่ายทอดทุกคู่เลยทุกคู่เลยจริงๆนะคะแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคนเพียงโหลดแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะคะลงในโทรศัพท์มือถือของคุณลงใน iPad ของคุณก็ได้คุณดูได้ทุกที่ทุกเวลาทุกทุกแบบคือทุกสถานการณ์เลยพกโทรศัพท์ไปเครื่องเดียวก็ดู True ไอ ดี ได้เลยเพราะถ้าเรามาดูทางช่องทีวีนะคะผ่านหน้าจอโทรทัศน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องเจ็ดช่อง เอ็ม คอท ช่อง T Sport ช่อง พี พี ที วี เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากเพราะว่าแต่ละ ช่องเนี่ยถ่ายทอดสดไม่เหมือนกันคือต่างเวลากันนะนะคะดังนั้นก็อาจจะแบบจำยากนิดนึงแต่ถ้าเป็น True ไอ ดี หรือ เอ เอส Play เนี่ยสองอันเนี้ยโหลดเข้ามาในมือถือของคุณเนี่ย คุณดูได้เลย คุณรู้ตารางเวลาชัดเจน คุณเปิดปุ๊บคุณเจอปั๊บเลยนะคะวอลเลย์บอลหญิงจะเริ่มแข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะทุกคนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นี้จะเป็นคู่แรกระหว่างอิตาลีกับโดมินิกันนะคะ โดยอิตาลีกับโดมินิกันจะเริ่มแข่งขันบ่ายสองนะคะ แล้วก็โปแลนด์กับญี่ปุ่นจะเริ่มแข่งหกโมง โดยคู่โปแลนด์กับญี่ปุ่นหกโมงเย็นเนี่ยจะมีถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เดี๋ยวเรื่องตารางการแข่งขันแอดจะมาไลฟ์สดก่อนการแข่งขันนะ ของทุกๆวันเลย เพื่อจะได้ไม่พลาด ย้ำเลย จะมาไลฟ์สดก่อนการแข่งขันทุกวันต่อจากนี้จะได้ไม่พลาดกันนะคะ เพราะอยากให้ดูจริงๆ มันคือที่สุดแล้วของการแข่งขันวอลเลย์บอลแอดพูดเลย ใครไม่ดูทัวร์นาเมนต์นี้ก็ถือว่า ไม่ไม่ใช่แล้ว คือพลาดแล้วนะอ่ะแฟนๆวอลเลย์บอลมีความเห็นอย่างไรบ้าง ดราม่าเกิดก่อนการแข่งขันซะอีก เอ่อบราซิลนะคะโค้ชบราซิลไปบอกโค้ชญี่ปุ่นว่าแบบเออมันไม่เหมาะสมนะที่คุณจะมาจองสนามซ้อมสองสนามเนี่ย ปกติทุกคนเขาก็จองสนามเดียวแต่ญี่ปุ่นก็โต้กลับไปว่า ผมขอฝ่ายจากการแข่งขันแล้วของฝรั่งเศสแล้วเขาอนุญาตให้ผมใช้สองสนาม ก็อาจจะสนามว่างพอดีแหละค่ะทุกคน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวที่บราซิลจะต้องมาซ้อม แล้วสองทีมนี้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันต้องแข่งขันกันอีกโอ้โหมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ญี่ปุ่นก็เอาชนะบราซิลมาแล้วอะเนาะเออบราซิลก็เลยแบบอะแค้นแค้นนิดนึงหรือเปล่าใน VNL รอบ final หรือเปล่า เอ๊ะ อะไรยังไง บราซิลก็เลยเอาซะหน่อยก่อนการแข่งขันโอลิมปิกเอาซะหน่อย เดี๋ยวไปดูในสนามจริงว่า ใครจะชนะ หรือใครจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อ่ะเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้เนี่ยค่ะ ดราม่าเกิดก่อนการแข่งขันซะแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกทุกทีมวอลเลย์บอลหญิงจะเริ่มการแข่งขันนัดแรกวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ อิตาลีโดมินิกันบ่ายสอง โปแลนด์ญี่ปุ่น หกโมงค่ะ น่าตื่นเต้นมาก